กุ๊บกิ๊บอวดความแบ๊วน้องเป่าเป้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาว อย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และหนุ่มบี้ทัศภาค เพราะว่าน่ารักอบอุ่น แถมยังมีลูกๆทั้งสองคนอย่างน้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้ ก็ต่างเป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งคุณแม่นั้นมักออกมาอวดโมเมนต์ความน่ารักน่าเอ็นดู ให้ได้ติดตามกันตลอด อย่างล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์เล่าความน่ารักของลูกสาวคนเล็ก อย่างน้องเป่าเป้ให้ได้ติดตามกันด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้มีการโพสต์ระบุ This sweet little girl คนพี่ก็บู๊ คนน้องก็แบ๊ว คนน้องเป่าเป้นี่คือบอบบาง ขี้งอแง น้ำตาตื้นใจบาง ติดผ้าห่มมาก ไม่ว่าทำอะไร ต้องมีผ้าห่มใกล้ๆ ห่วงผ้าห่มมาก ชอบผ้าห่มแบบผ้าลื่นๆ หรือไม่ต้องขนนิ่มๆ คือแบบอินมากเอ็นดู ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นว่าน่ารักค่ะ สายแบ๊วสายหวาน ต้องคนนี้เลยจริงๆ นั่นเองล่ะค่ะ